ตามนโยบายของพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงรักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำชับให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดออกตรวจสอบคนต่างด้าวที่เข้าพักในพื้นที่รับผิดชอบเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจบุคคลสัญชาติเป้าหมายที่อาจจะมีผลกระทบต่อความไม่สงบให้ยกระดับการเฝ้าระวังและให้ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายระเบียบคำสั่งของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและสนองนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเคร่งครัด ในส่วนของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีพงษ์อนันต์คล้ายคลึงผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองห้าพันตำรวจเอกชาญชัยชาวเกษมรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองห้าและว่าที่พันตำรวจโทนวิภาสเทศแย้มสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นำโดยร้อยตำรวจเอกศักดิ์สอนชัยธรรมาภรณ์รองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ออกทำการตรวจสอบการกระทำความผิดในเขตพื้นที่รับผิดชอบจับกุมบุคคลสัญชาติไทยรับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัยไม่แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจำนวน สาม รายและจับกุมคนต่างด้าวสัญชาติอังกฤษไม่พักอาศัยณที่แจ้งไว้ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่หนึ่งรายผู้ถูกจับยินยอมเปรียบเทียบปรับจำนวนสี่คดีรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทและในวันเดียวกันจับกุมคนต่างด้าวสัญชาติเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองจำนวนหนึ่งรายและจับกุมบุคคลสัญชาติไทยข้อหาซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆให้คนต่างด้าวพ้นจากการจับกุมบริเวณลานจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสถนนสระบุรีหล่มสักตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นำตัวส่งพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองเพชรบูรณ์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทั้งนี้จากการปูพรมระดมกวาดล้างอาชญากรรมเข้มงวดกวดขันและบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์มีผลการจับกุมเจ้าบ้านเจ้าของสถานที่พักรับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัยไม่แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจำนวน สิบสอง คดีคนต่างด้าวไม่พักอาศัยตามที่แจ้งหนึ่งคดีคนต่างด้าวทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตจำนวนสามคดีคนต่างด้าวประกอบอาชีพต้องห้ามแย่งงานคนไทยทำหนึ่งคดีคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองหนึ่งคดีและจับกุมบุคคลสัญชาติไทยซ่อนเร้นคนต่างด้าวผิดกฎหมายให้พ้นจากการจับกุมหนึ่งคดีรวมแปดวันสามารถจับกุมทั้งสิ้นสิบเก้าคดีตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จึงขอประชาสัมพันธ์ให้เจ้าบ้านผู้จัดการโรงแรมเจ้าของหอพักห้องเช่าหรือผู้ครอบครองเคหสถานที่รับคนต่างด้าวเข้าพักในสถานที่ที่ท่านครอบครองต้องแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองทราบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากไม่ปฏิบัติตามท่านจะมีความผิดเปรียบเทียบปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทรวมถึงการแจ้งเบาะแสคนต่างด้าวผิดกฎหมายหรือการกระทำความผิดอื่นได้ที่หมายเลข call center หน หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด หรือที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เพชรบูรณ์ ดอท ไอ เอ็ม เอ็ม เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบต่อไป